สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจในตัว Honda City ตัวไฮบริดนะครับมาดูกันเลยใส่เกจ CAG นะครับ ตัวนี้เป็น Honda City ที่เป็นตัวไฮบริดนะ ไม่ไม่ใช่เทอร์โบนะ เป็นตัวไฮบริดนะครับ นี่นะครับใส่เกจ CAG นะครับผมจอเหลี่ยม standalone สีส้มนะครับนี่อ่ะนี่ไฮบริด คือจะเป็นเครื่องไฮบริด นะครับ ตัวเป็นตัวท็อปจะเป็นเครื่องไฮบริดนะครับตัวนี้ City Hybrid อ่ะเนี่ยครับวัดครบๆเลยนะครับ ลูกค้าอยากดูพวกความร้อนพวกรอบไปพวกนี้นะครับ เพราะว่าหน้าปัดเดิมเนี่ยจะไม่มีวัดรอบ เราก็จะไม่รู้ไงว่าเวลาเข้าโหมดเครื่องยนต์เนี่ยรอบเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็เลยจะบอกนะครับ บอกครบๆเลยนะครับเกจตัวนี้แค่เสียบปลั๊กนะครับวัดค่าต่างๆได้ครบๆเลยนะครับ ดูแบตดูรอบดูความเร็วอะไรพวกนี้ครับ สามารถเปลี่ยนค่าได้นี่ครับ เนี่ยอุณหภูมิไม่ดีก็ขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์เปิดปิดลิ้น เปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นครบ Engine Load ก็ขึ้นนะครับ โหลดเครื่อง เปอร์เซ็นต์หัวฉีดจ่ายสั้น หัวฉีดจ่ายยาวขึ้นหมดนะครับผม โอ ทู Oxygen Sensor นะครับผม เอ เอฟ ส่วนผสมน้ำมันก็ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นตอนเข้าโหมดเครื่องยนต์นะนี่ ถ้ามีวัดรอบขึ้นอย่างนี้แปลว่าโหมดเครื่องยนต์นะครับอันนี้ baro baro นะครับ แรงดันบรรยากาศ อัตรากินน้ำมันนะครับผม ขึ้นครบเลย นี่นะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ วัดได้หลายค่านะครับ แค่เสียบปลั๊กเนี่ยดูหม้อน้ำดูอะไรได้นะครับผม vacuum แรงดูดอากาศนะครับ Air flow ไม่ขึ้นอุณหภูมิไม่ดีนะครับ นี่ อันนี้คือวัดรอบเนี่ยครับ tacho รอบเป็นศูนย์ก็คือแปลว่าตอนนี้เข้าโหมดไฮบริดอยู่โหมดไฟฟ้า รถยนต์คันนี้มีสองระบบเป็นไฮบริดนะครับ เป็นเครื่องยนต์กับไฟฟ้า นี่ครับ นี่เข้าโหมดไฮบริดก็จะเป็นศูนย์วัดรอบไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเข้าโหมดเครื่องยนต์เมื่อไหร่ก็จะเป็น วัดรอบก็จะขึ้นขึ้นมานะครับอ่ะนี่นะครับ ก็คือดูค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ตั้งเตือนค่าต่างๆได้ครบๆนะครับ ดูวัดเตือนรอบเตือน vacuum เตือนโวลต์เตือนความเร็ว เตือนหม้อน้ำได้ครบนะครับ เนี่ยเราก็ตั้งอะไรเราก็ตั้งได้เลยนะครับผม แค่เสียบปลั๊กนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะว่าเสียบปลั๊กตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ นี่เลยเสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องตัดต่ออะไรเลยนะครับ เสียบปลั๊กแค่นี้นะครับ โจ๊ะเสร็จเลยนะครับ แล้วก็รถไฮบริดต้องเพิ่ม ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้ ตอนนี้นะครับ เสียบ เวลาเข้าโหมดไฮบริดจะได้ไม่ดับนะครับผม อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูตอนดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องหน่อย ดับเครื่องก็จะดับไปนะครับ ตามหน้าที่เขานะครับ ตามกุญแจนะครับอ่ะ ก็ใครสนใจทักมานะครับ ใส่ได้ทั้งตัวไฮบริดแล้วก็ตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ใส่ได้นะ ใส่ได้หมดเลย จะเป็นรถกระบะรถดีเซลได้หมด แค่เสียบปลั๊กนะครับ ขอบคุณมากครับ City ตัวไฮบริดนะครับ